โอ้ยอยากได้ iPhone สิบสอง Pro Max จัง อยากได้แบบฟรีๆอ่ะ มีไหมอ่ะ มีสิ มาฟังทางนี้ สวัสดีค่ะทุกๆคนเล็กเองนะคะ เล็กมีกิจกรรมดีๆ มาให้ทุกๆคนได้ร่วมสนุกกันนะคะ กับกิจกรรม Sakana First Presenter ของแบรนด์ Rose Gold นั่นเองนะคะ ใครอยากร่วมสนุกแล้วบ้าง ไปดูกติกากันเลยจ้า ขั้นตอนแรกเลยก็คือเพียงแค่คุณนะคะ กดไลค์กดติดตามในเพจของ RosegoldThailand ขีด Head Company ตัวนี้นะจ๊ะ ขั้นตอนที่สองเลยก็คือเพียงแค่คุณแชร์โพสต์นี้ พร้อมทั้งทายว่า Sakana First Presenter คนนั้นน่ะเป็นใคร ขั้นตอนที่สามเลยก็คือติด แฮชแท็ก Sakana First Presenter แบบนี้ ขั้นตอนที่สี่เลยก็คือทุกคนก็ต้องแท็กเพื่อนอีกสามคนนะคะ เพื่อแบบว่าจะได้ลุ้นรับรางวัลแบบเป็นแก๊งไปเลยสำหรับใครที่แชร์โพสต์นี้ก็จะได้รับลุ้นรางวัล iPhone สิบสอง Pro Max แบบนี้นะคะ แล้วแท็กเพื่อนอีก สาม คนเพื่อนของคุณก็จะได้รับเป็น Apple Watch ไปกันเลย สาม เรือนเลยนะจ๊ะทุกคน อยากจะบอกว่าคุณนั่นแหละคือคนที่ได้ iPhone สิบสอง Pro Max พร้อมกับเพื่อนของคุณที่ได้ Apple Watch ไปใช้ อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ